สวัสดีครับ วันนี้ร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองนะครับ เรามีสินค้าหนึ่งรายการนะครับ พามาชมกันนะครับเป็น Mitsubishi นะครับMT25 แรงนะครับ สภาพยางก็ไม่มีร้าวนะครับ แต่ก็ดอกก็มีสึกบ้างนะครับ เราดูโดยรวม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะครับ แล้วเป็นพวงมาลัย power แล้ว นี่เราดูโดยรวมนะครับ ตีนล้อเราได้ทำการเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ระบบเกียร์เป็นประมาณนี้นะครับ หน้าปัดก็ประมาณนั้นเลยครับ ตัวนี้เป็นขับสี่นะครับตัวนี้นะครับ เข้าสี่ได้ ตัวนี้ไว้โยกถอยหน้าถอยหลังแล้วใช้ตัวนี้โยกเลยนะครับ เป็นค่อนข้างทันสมัยแล้วนะครับ เราทดสอบเครื่องยนต์ให้ฟังแล้วก็ลองขับ วิ่งให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ระบบทำงานยก ห่างยกอะไรโอเค ตั้งเลยครับ ขับสี่นะครับล้อหน้าทำงานนะครับ อันนี้เราปลดออกนะครับ อันนี้เราปลดออกนะครับ ไม่ทำงานนะครับทำงานด้านเดียวนะครับ ระบบถือว่าทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์วิ่งปกตินะครับแล้วก็เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เนี่ยตอนนี้เราทำการติดเครื่องอยู่นะครับ ฟังกันได้ดีเลย เปิดหม้อน้ำให้ดู นิ่มไม่มีฟันนะครับ เราทำการดับแล้วติดใหม่นะครับว่าติดง่ายไหม ติดง่ายปกตินะครับ ลูกค้านะครับสามารถใส่ อุปกรณ์เสริมได้หลายประเภทนะครับเนี่ยมีแขนมาเรียบร้อยนะครับ มีแขนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็คือสามารถติดตั้งได้เลยนะครับอาทิเช่น ห่างตัดหญ้าห่างฉีดยาห่างสาม เครื่องฉีดยาหรือใส่ปุ๋ยยอดข้าวโพดก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นรถขนาดกลางนะครับไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากนะครับ ก็ไอ สภาพ พูดถึงยางนะครับก็เป็นสากลนะครับซื้อได้ทั่วไปได้เลยนะครับ search เน็ตก็ขึ้นแล้วนะครับ ต้องขอฝากลูกค้าด้วยนะครับราคานะครับทางร้านเราเปิดอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับตัวเปล่านะครับ ติดตั้งด้านหน้า อุปกรณ์หางหรือจะเอาอุปกรณ์อาทิเช่นอะไรนะครับก็สอบถามกันมาเลยนะครับแล้วเราก็จะยินดีจะ คิดราคาต้นทุนให้เลยนะครับ ต้องขอฝากลูกค้าด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ